สวัสดีครับ ถึงสถานที่ต่อไปของลุงกับป้านะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ภูทอก เดี๋ยววันนี้จะไปขึ้นภูทอกกันนะฮะ วันนี้ขอมาไหว้พระก่อน ลุงหนึ่งก็ กำลังจะขึ้นภูทอกนะครับ 1 2 3 6ตอนนี้เดี๋ยวเราขึ้นภูทอกกันนะครับ โอเค เดี๋ยวลุงหนึ่งจะพยายาม เก็บบรรยากาศ หลายๆอย่างมาให้ดูนะฮะ ตอนนี้นะฮะลุงหนึ่งก็มาถึงชั้นน่าจะขึ้นชั้น3เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปชั้น5กันนะฮะ ก็ทางค่อนข้างจะเป็นบันไดหินนะฮะ ถึงวัดแล้ว ตอนนี้ ทางคณะของเราก็จะไปต่อ เป็นไปดูทางที่วิวสวยนะครับ เป็นเหมือนสะพานไม้ติดหน้าผา เดี๋ยว จะไปเก็บวิวตรงนู้นให้ดูนะฮะ ดูความชันนะฮะ ทางขึ้นของภูทอก ชันมาก ใครมาก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับผม
เขาบอกเป้เดี๋ยวบอกวิ่ง
นี่นะฮะ ทุกคนพากันเหนื่อยล้านะฮะตอนนี้
ยังไหวอยู่
ไหวอยู่นะครับ ไปดูตรง
ชั้นที่6แล้ว
ไฮไลท์นะฮะของภูทอก สะพานไม้ โอเค ตอนนี้ฮะลุงหนึ่งก็ เจอวิวที่สวยงามของทางนี้นะฮะ สวยจริงๆ แนะนำนะทุกคนมากันนะฮะสวยจริงๆฮะ ตอนนี้นะฮะก็ อยู่ในจุดที่เป็นไฮไลท์ของภูทอกนะฮะก็คือสะพานไม้ โอเค นี่จุดนี้สวยเลย ตอนนี้นะฮะเราก็ มาถึงจุดที่กำลังถ่ายรูปกันอยู่นะฮะตรงนี้เป็นสะพานไม้ที่ติดริมผา เป็นจุดที่ทุกคนก็อยาก มาจุดนี้กันนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้ฮะตรง เสียวเลย วิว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  นี่ก็วิววิวเลยนะครับ สะพานไม้ ดูฮะเป็นระยะทางไปถึงนู่นเลยนะครับนี่ ตอนนี้ก็ถือว่า เสียวดีฮะ ใช้ได้บรรยากาศดี โอ้โหไม้ มีบางอันยวบนะเนี่ย
เดี๋ยวริมในไว้ก่อน
เดี๋ยวริมในไว้ก่อน โอ้มีบางอันไม้มันยวบๆนะฮะ ตรงนี้คือแบบ สุดๆเลยจริงๆนะฮะ โอ้โหตรงนี้น่าจะเสียวมากเลยนะครับเนี่ย ค่อยๆเดินนะครับเชีย โอ้ตรงนี้ <laughs> ถึงกับพับแล้วฮะตอนนี้ จุดนี้แบบ ถึงกับวิวเลยฮะตรงนี้สุดยอดเลยนะฮะเนี่ยอันนี้ก็ตรงสะพานไม้ก็จะมียวบยาบนิดนึงนะฮะ รับน้ำหนักพยายามอย่าไปยืน 2-3 คนนะฮะอันตราย ตอนนี้ก็เป็นเหมือนทางที่เราจะลงแล้วนะฮะ ก็ได้เสียวกันไป เสียวตูดกันไปแล้วนะฮะตอนนี้ โอ้ยังมีไม้อีกฮะยังไม่จบ ชั้น6วนไม้มาแล้วตรงนี้ก็คือลงไปได้เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ แต่ว่าข้างบนนั้นมีอีกนะคะ
ตรงนี้ก็คือวนไปด้านโน้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ตรงนั้นจะหวาดเสียวสุด
อ๋อนี่วนได้อีก
มันจบ
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคนะเดี๋ยวลองวนไปในชั้น6กันอีกทีนะฮะรู้สึกเราจะวนยังไม่รอบเขานะฮะ ลองดูนะฮะตอนนี้กำลังไปนะฮะ โอ้หวาดเสียวมากเอสอาร์เอสอาร์ โอ้ทางแบบ ฝุดๆเลยนะเนี่ย ดูทางนะค่อนข้างหวาดเสียวมากเลยนะครับ อันนี้ทางค่อนข้างแบบ สุดๆ ตรงนี้เป็นจุดมาทางพุทธวิหารนะครับ นี่เป็นทางที่เราขึ้นมากัน ตอนนี้ป้าจิ๊บ กำลังเดินสวยๆมา อันนี้ก็ทางคณะเราก็ได้พักก่อนนะฮะนิดนึงนะฮะก่อนที่จะลง เดี๋ยวเราจะไปมีนไปน้ำตกกันต่อนะฮะอันนี้เราก็ตอนไปน้ำตกถ้ำพระนะฮะกันต่อ ตอนนี้ของทางภูทอกเราก็น่าจะเรียบร้อยแล้วขึ้นมาเก็บภาพบรรยากาศไปพอสมควรเลย คราวนี้ก็ เราก็จะไปน้ำตกถ้ำพระกันต่อนะฮะ ไปดูวิวที่สวยงามที่นู่น เดี๋ยวไปเจอกับลุงหนึ่งที่น้ำตกถ้ำพระกันอีกทีนะครับ